เมื่อคืนที่ผ่านมาสื่อสเปนเจ้าหนึ่งได้ออกมาเปิดเผยว่าเอเย่นของชูเอา เฟลิกซ์ได้ติดต่อกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย โดยชูเอา เฟลิกซ์ตอนนี้เขาเป็นอีกหนึ่งแข้งที่กำลังมีบทบาทในทีมชาติโปรตุเกสอยู่ โดยสถานการณ์ล่าสุดของชูเอา เฟลิกซ์กับทางสโมสรต้นสังกัดต้องบอกว่ายังไม่ค่อยมีอะไรดีขึ้นสักเท่าไหร่นัก โดยมีข่าวลือว่าชูเอา เฟลิกซ์ได้มีปัญหากับผู้จัดการทีมอย่างดิเอโก้ ซิโมเน่ซึ่งทำให้เฟลิกซ์นั้นมีความต้องการที่ย้ายออกจากทีม และทำให้ถูกเชื่อมโยงกับสโมสรแมนยูไนเต็ดอย่างที่คนรู้กัน สื่อสปอร์ตจากสเปนได้ออกมาเปิดเผยว่าเอเย่นต์ส่วนตัวของชูเอา เฟลิกซ์อย่างจอร์จเมนเดสได้ติดต่อเข้ามาที่สโมสร และได้สอบถามแมนยูไนเต็ดว่ามีความสนใจนักเตะรายนี้ไหม หากว่าสนใจก็สามารถคุยกันเบื้องต้นได้ แต่อย่างไรก็ตามสโมสรแอตมาดริดรู้ว่าชูเอา เฟลิกซ์นั้นต้องการย้ายออกจากทีม แต่พวกเขาก็ยังไม่อยากจะปล่อยแข้งรายนี้ออกไป เนื่องจากเขาซื้อเฟลิกซ์มาจากสโมสรเบนฟิก้าได้ไม่กี่ปีเท่านั้น โดยตอนนั้นใช้เงินไปประมาณ 100 ล้านปอนด์ที่เซ็นสัญญากับเขา เลยทำให้แอตเลติโกมาดริดหากจะขายแข้งรายนี้ออกไป โดยมีการตั้งค่าตัวของเขาไม่ต่ำกว่า 85 ล้านปอนด์ โดยปัจจุบันเขามีสัญญากับต้นสังกัดยาวจนถึงปี 2026 ระหว่างที่เขาค้าแข้งในลีกสเปนก็สามารถทำไปแล้ว 33 ประตูกับอีก 18 แอสซิสต์จากการลงเล่นไปทั้งสิ้น 129 นัดในทุกรายการ งานนี้ก็ต้องติดตามมันต่อไปนะครับ อย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย